ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียน ชั้นป.2 ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเรามาสวัสดีกันก่อนนะคะ ในรูปแบบที่เราเคยทำอยู่ในห้องนะคะ ทันสมัยนิดนึงนะคะวันนี้เป็นวันอังคารที่ 24 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 นะคะ Hello, good morning, Tuesday, everybody, I love you, I'm fine. วันนี้ก็สวัสดีกันเป็นทางการในรูปแบบใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจะนำแบบทดสอบนะคะหลังเรียนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นะคะ ซึ่งได้เรียนจบสิ้นไปแล้วนะคะ หลายบทด้วยกันนะคะ วันนี้ครูจะนำเสนอข้อสอบ หรือแบบทดสอบจำนวนทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ให้ทุกคนจำให้ดีนะคะ มี 5 ข้อ ในคลิปนี้ คุณครูจะไลฟ์สดในหนังสือนะคะ ดูตามที่คุณครูบอก เปิดหนังสือทีละหน้า ตามที่ครูบอกแล้วก็ดูภาพประกอบและคำอธิบายที่อยู่ในหนังสือหน้านั้น มีทั้งคำถามและคำตอบไปในตัวนะคะ ไม่ยากค่ะ เด็กๆทุกคนทำได้อยู่แล้ว โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เอาหนังสือขึ้นมานะคะ หนังสือวิชาการงานอาชีพของป.2 นะคะ ในแบบทดสอบข้อที่ 1 นะคะ เริ่มเลยนะคะ ข้อที่ 1 มีอยู่ 2 หน้านะคะ เอาหนังสือขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ เปิดหนังสือหน้าที่ 9 นะคะ หน้าแรกก่อนนะคะ หน้าที่ 9 เห็นไหมคะ ข้อที่ 1 นี้มีอยู่ 2 หน้านะคะ ในหนังสือมีอยู่ 2 หน้า หน้าที่ 9 และหน้าที่ 10 นะคะ หน้าที่ 9 เป็นแบบทดสอบข้อที่ 1 เห็นไหมคะ มีภาพอยู่ 2 ภาพนะคะ ภาพนี้คุณแม่ทำอะไรคะ คุณแม่ เก็บทำความสะอาด เก็บขยะในบ้าน คุณแม่เก็บของอุปกรณ์การเรียนให้แก่ลูกเห็นไหมคะมี2ภาพเองนะคะ ให้นักเรียนดูที่ภาพนะคะ ตรงอื่นไม่ต้องดูหน้าที่9นี้นะคะ ในหนังสือ หน้าที่9ดูแค่2ภาพ ข้อ 1 1.1 นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามในหน้านี้ว่า ภาพทั้งสองภาพนี้ คุณแม่ กำลังทำอะไรอยู่นะคะ ใช้คำตอบใต้ภาพเขียนลงมาในข้อสอบข้อที่ 1.1 นะคะ มี2คำตอบ2ภาพเท่านั้นเองนะคะ อย่างอื่นไม่ต้องทำนะคะ นี่คือคำตอบ อ๋อ คุณครูรู้สึกไม่ค่อยสบายก็เลยเสียงแหบไปนิดนึง ขออภัยนะคะ อ้าว ต่อไปหน้าที่ 10 นะ เปิดไปหน้าที่ 10 นะคะ ในข้อที่ 1.2 นะคะ เห็นไหมคะ มีอยู่2ภาพเหมือนกัน คุณแม่กับคุณลูกทำอะไรคะ ทั้งสองภาพ ภาพที่1 คุณแม่กับคุณลูกทำอะไรคะ ทำความสะอาดเช็ดถูบ้าน เห็นไหมคะ รูปที่2 คุณแม่กับคุณลูกช่วยกันล้างจานทำ อาหารประกอบอาหารเห็นไหมคะ เอาคำตอบที่เขียนอยู่ใต้ภาพ ลงมาเป็นคำตอบในข้อที่ 1.2 เสร็จไปแล้วง่ายๆทำได้นะคะ แบบทดสอบข้อที่1 เสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไป แบบทดสอบข้อที่2นะคะ ข้อที่2นี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 16 เห็นไหมคะ มีรูปภาพในหน้าหนังสือที่ 16 เนี้ย มีทั้งหมด 6 ภาพเห็นไหมคะ ภาพที่ 1 2 3 4 5 6 ให้นักเรียนตอบคำถามมาว่า ในหนังสือภาพในหนังสือหน้าที่ 16 นี้ มีทั้งหมดกี่ภาพ นักเรียนนับได้กี่ภาพคะ 6 ภาพเห็นไหมคะ แล้วมีภาพอะไรบ้าง นักเรียนก็เขียนคำตอบจากใต้ภาพแต่ละภาพ ลงในสมุดเราก็ส่งคำตอบให้ครู ง่ายไหมคะ โอเค ง่ายๆนั่นเองนะคะ นี่คือข้อที่2นะคะ แบบทดสอบข้อที่2 มีอยู่ในหนังสือหน้าที่ 16 นะคะ โอเค everybody understand อันดับต่อไป ข้อที่3นะคะ ข้อที่3นี้ ให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ จ้าหน้าที่ 18 ค่ะ อยู่ใกล้กันเห็นไหมคะ หน้าที่ 18 นี้มีรูปภาพ ทั้งหมดกี่ภาพ เหมือนกันค่ะ ในแบบทดสอบข้อที่3 ให้นักเรียนตอบคำถามมาว่า หน้าที่ 18 มีภาพทั้งหมดกี่ภาพ 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ภาพ แล้วในแต่ละภาพ มันคืออะไร นักเรียนก็เอาคำตอบที่อยู่ใต้ภาพแต่ละภาพ เขียนลงมาเป็นคำตอบให้คุณครู ส่งให้คุณครูตรวจ ก็เขียนลงมานะคะ ภาพที่1อะไร ภาพที่2อะไร แค่นี้เอง ง่ายๆ ไม่ยากนะคะ คิดว่าทำได้ เราไม่ได้ดูที่ไหน เราก็ดูในหนังสือนี่แหละค่ะ โอเค ผ่านไป ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ การไลฟ์สด มีเสียงอะไรมากมาย ทั้งเสียงมอเตอร์ไซค์และเสียงรถ <laughs> ขอให้ทุกคนทำใจนะคะ นี่คือการไลฟ์สดค่ะ ข้อที่4ข้อที่4ให้นักเรียนเปิดหนังสือ นะคะ หน้าที่ 58 และหน้า 60 นะคะ เห็นไหมคะ หน้าที่ 58 ดูที่ภาพนะคะ มีภาพอยู่2ภาพ เห็นไหมคะ ภาพอะไรเอ่ย ภาพที่1 เห็นไหมเขาเขียนไหมภาพสายยางรดน้ำเห็นไหมคะ ภาพที่2 กานะคะรดน้ำหรือบัวรดน้ำบ้านเราเรียกกันนะคะ มีแค่2ภาพใน 58 ให้นักเรียนตอบคำถามในข้อที่ 4.1 ว่า 2 ภาพนี้มีชื่อ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ ดูแลต้นไม้อะไรบ้าง มี2ภาพ ภาพที่1คือสายยางรดน้ำ ภาพที่2คือบัวรดน้ำ เสร็จไปแล้ว 4.1 เขียนได้ไหมคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปหน้าที่ 60 นะคะ เปิดไปที่หน้าที่ 60 เห็นไหมคะ ในข้อสอบข้อที่ 4.2 นะคะ 4.1 เสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 4.2 มีทั้งหมดกี่ภาพคะ ให้ตอบคำถามว่า ภาพที่เห็นอยู่ในหน้า 60 นี้มีกี่ภาพ มีทั้งหมด 4 ภาพ เห็นไหมคะ ภาพที่ 1 คืออะไรในกลมๆวงกลมเห็นไหม 1 2 3 4 ภาพ ภาพหนอน ภาพแมลง เห็นไหมคะ เสียม คราด เห็นไหมคะ ให้นักเรียนตอบคำถามหน้าที่ 60 ง่ายๆนะคะว่าอุปกรณ์ นะ หรือ สิ่งที่เป็น วัชพืช แมลง ที่เกี่ยวกับการทำลายต้นไม้นะคะ มีอะไรบ้าง เขียนคำตอบลงมานะคะ ก็จะเสร็จสิ้นในข้อที่ 4.2 นะคะ ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 ให้นักเรียน เปิดหนังสือไปหน้าที่ 85 นะคะ เห็นไหมคะ หน้าที่ 85 ข้อที่ 5 เป็นข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่อง เห็นไหมคะ เห็นไหมทั้งหน้าเลยนะคะครูอ่านจะไม่ชัดมากเพราะว่าครูถ่ายเอกสารมานะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบข้อที่ 5 ก็คือการคัดลายมือนะคะ คัดในหน้าที่ 85 นี้ส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะ โอเค ข้อสอบทั้งหมด 5 ข้อนะคะ แบบทดสอบหลังเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ในวิชาการงานอาชีพ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอทวนสั้นๆ อย่างเร็วนะคะ ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อที่ 5 ให้คัดลายมือหน้าที่ 85 โอเค ข้อที่ 4 ให้ทำข้อสอบในหน้าที่ 58 กับ 60 นะคะ ส่วนข้อที่ 3 ก็ทำในหน้าที่ 18 ข้อที่ 2 ทำข้อสอบในหน้าที่ 16 นะคะ ส่วนข้อที่ 1 ทำในหน้าที่ 9 แล้วก็หน้าที่ 10 นะคะ มี 2 หน้า โอเค Everybody, you understand? ถ้าทุกคนเข้าใจแล้ว คิดว่าไม่น่าจะยากนะคะทำให้เสร็จแล้วรีบส่งมานะคะ คุณครูจะได้สรุปการประเมิน วันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอแบบทดสอบหลังเรียน วิชาการงานอาชีพ เท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 อีกครั้งหนึ่งนะคะ Bye bye, see you again. โอเค สวัสดีค่ะ